ลืมถ่าย vlog ตอนแรกว่าจะทำ vlog แบบเล็กๆเล็ก <laughs> ว่าจะทำ vlog เล็กๆน้อยๆแต่ก็ลืมนะถ่ายทันอยู่แล้วเพราะตอนนี้ยังอยู่ดอนเมืองอยู่เลยยังไม่ใกล้ถึงเลยงานเริ่ม 10 โมงแล้วนี่ 9 โมงตรงแล้วดิฉันยังอยู่ ดอนเมืองเอง <laughs> แล้วดูความรถติดสิติดแบบติดแงกเลยอะทำอะไรไม่ได้เลยตอนนี้ให้แค่ภาวนาว่าพี่แจ๊บอย่าเพิ่งกลับจ้ารอก่อน <laughs> แล้วคือแบบรถติดอะไม่ค่อยกลัวหรอกแต่ไปกลัวตรงที่แบบว่าไม่มีที่จอดรถอะ มารอดูกันนะว่าเราจะไปทันหรือไม่ทันถ้าไปทัน vlog นี้ก็จะได้ลงถ้าไปไม่ทันก็ vlog นี้จะไม่ลง ไม่รู้ว่ามันจะใน map มันบอกว่าจะถึง 9:46 จอดรถอีก10 นาทีงานเริ่ม 10 โมงคิดว่าอาจจะทันตอนที่เขาเลิกนะแต่อาจจะไม่ทันตอนแถลงข่าวอะไรเงี้ยโอ๊ยเครียด คือวันนี้มันมีเหตุการณ์ตรงที่แบบว่า เนี่ยทำโทรศัพท์หล่นไม่รู้มันหล่นไปได้ยังไงมันหล่นไปในใต้เตียงอ่ะแล้วทีเนี้ยนาฬิกาปลุกอ่ะมันปลุกไม่ได้ยินเสียง นั่นคือประเด็น เสียใจอ่ะแล้วตื่นสายอ่ะแล้วกว่าจะมา ตอนแรกว่าจะไม่แต่งหน้าด้วยซ้ำแต่แบบไม่ได้
แค่ คือไม่แต่งหน้าออกหน้านี่เหมือนไม่ใช่เหมือนไม่ได้ใส่เสื้อผ้าออกจากบ้านอะเอาดีๆ ทุกวันนี้คือมันแต่งจนมันชินไปแล้วแล้วมันก็
มันก็ต้องแต่งบ้างอ่ะเข้าใจไหม จะให้เรามาโบโบเบ้เบ้ออกไปเหมือนตอนที่เราทำงานร้านอาหารมันไม่ได้ไงเพราะไทยได้มีเวลาแต่งกับแต่งจักหน่อยเนี่ยก็ยังดียังสิไหม มารอดูกันเถอะว่าเราจะไปทันหรือไม่ไปทัน สู้ๆเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะอีนี่อย่าเบียดสารเน พูดอะไรอ่ะขอโทษนะ เดี๋ยวเจอกันที่งานนะ ประเด็นคือจะถึงแล้วแต่ว่ายังไม่ถึงสักที อ๋ออีก2 กิโลนี่ติดอยู่ข้างหน้านี่ห่วย ฉันสิหอยย้ำไหนนี่เฮ้อ นี่เป็นเวลา 9:41 แล้วมันจะ 10 โมงแล้วกว่าจะไปหาที่จอดชาติไหนจะถึงเนี่ย เคลียร์แล้วนะ พี่จ๋าปล่อยหนูไปเถอะค่ะหนูจะไปหาผู้ชาย หนูรีบมากเลยพี่จ๋า รีบๆเถอะค่ะติดแงกเลย ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้เลย แกในทวิตคือแบบถึงกันหมดแล้วฉันอยู่บนถนนอยู่เลยอ่ะ แกแล้วตอนนี้เหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นแล้ว ปวด เฮียอีกแล้วโอ๊ยวันอะไรของกูเนี่ย กูจะมาปวดอะไรตอนนี้ ตอนนี้ปวดทุกอย่างเลยอะทำไงดีอะโอ๊ย เร็วๆเดี๋ยวไปทัน มันบอกอีก8 นาทีถึง 2.3 กิโล ถึงตอน 9:51 กว่าจะหาที่จอด กว่าจะเข้าห้องน้ำโอ๊ยเขาสัมผัสแล้วเหรอกูว่านี่ ฉันถึงแล้ว ฉันถึงแล้วเธอ
中国粉丝们，大家在哪里呢？在哪里呢？这里，这里有吗？
จริงๆแฟนๆน่าจะแชร์กันไปเยอะแยะไปหมดแล้วฮะตอนนี้ จริงๆเขาไปชวนกันเองเยอะมากเลยนะ <laughs> เราก็จะชวนอีกเหมือนกัน
กับ Star for You Meeting Concert นะครับ แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับว่าจงได้ที่เจอ
ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ 接下来就是我们有一个好我啊 โอเค เพราะฉะนั้นขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับทั้ง 6 ท่านด้วยนะคะ ที่อยู่บนเวทีแห่งนี้ค่ะ คุณจักรพันธ์คำชรณอยุธยานะคะรองผู้ว่าการตลาด
แล้วฉันก็เดินกลับมาจากนู่นมาถึงตรงที่จอดรถที่ไม่รู้ว่าจะโดนล็อกล้อไหม ห่างออกมาจาก สำนักงานการท่องเที่ยวประมาณ1.5 กิโล เดินด้วยส้นสูง ประมาณ 4 นิ้ว ล้อเล่น 3 นิ้ว แล้วเจอกันนะพี่แจมในวันที่ 18มาล็อกล้อไหมโอเคไม่ล็อกล้อขอบคุณนะ วันนี้ว่าจะเอาของขวัญไปให้แต่ว่าลืมเอาออกจากรถดูดิ น้องนอนอยู่ข้างหลังนี่แต่วันที่ 18มีของขวัญให้แล้วเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ไว้อีกงานหนึ่งแล้วกัน เนอะแค่นั้นแหละ บุยปุย ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องไว้ด้วยนะเดี๋ยวก็จะพาเอ้ยถูกแล้วเดี๋ยวจะพาไปเจอศิลปินคนอื่นๆด้วยถ้าว่างไปไหนก็จะไปถ้าอยากทำอะไรเดี๋ยวก็ทำ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะเป็นกำลังใจให้กันด้วยบ๊ายบาย เจอกันรังสิตเฮ้ <laughs>